สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับโบวี่นะคะ วันนี้เนี่ยโบวี่ก็ตั้งใจจะนำสิ่งดีๆมาบอกต่อกันนะคะ แต่บอกกันก่อนเลยนะคะว่า วันนี้เนี่ยทุกคนนะคะก็อาจจะทราบกันอย่างดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเรื่องของผิวของเราเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะนะคะเรื่องของวิตามินซีค่ะ วิตามินซีเนี่ยมีหลายรูปแบบมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีที่เป็นสารสกัดนะคะ ซึ่งเป็นวิตามินซีแบบชนิดผงนะคะ หรือว่าเป็นวิตามินซีแบบสารสกัดแท้ ซึ่งวิตามินซีเนี่ยก็ดีในรูปแบบของวิตามินซีอยู่แล้ว แต่นะคะเนื่องด้วยจากสภาวะอากาศของเราในทุกๆวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมลภาวะนะคะ แสงแดดต่างๆ ก็ทำร้ายผิวกายของเรา หรือนะคะจะเป็นทางด้านของ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ทำให้เรื่องของอนุมูลอิสระของเรานี้เนี่ยนะคะหดหายไป หรือว่าแก่เร็วนั่นเอง ที่สำคัญในช่วงนี้นะคะ ก็ยังมีปัญหากับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ มาเป็นปัญหากังวลใจของเรามากๆกันเลยทีเดียวละค่ะ ซึ่งสามปัญหานี้หมดกังวลไปได้เลยค่ะ เพียงแค่หนึ่งซองนี้เท่านั้นนะคะสำหรับตัว Lenez VitC Fruit Berry ค่ะ ที่โบวี่ไว้ใจ กล่องเขาเป็นแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาสามารถคืนความสวยใสของเรากันได้เลย เพราะว่าตัวนี้นะคะช่วยเรื่องของผิวกายของเราได้ดีมากๆ อุดมไปด้วยนะคะสารสกัดจากวิตามิน B ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี หนึ่ง บี สาม บี หก ไบโอติน และ บี สิบสอง ที่สำคัญนะคะเขายังนะคะมีสารสกัดนะคะจากทางด้านของการที่ชะลอนะคะให้ผิวหน้าของเรานั้นดูบริ้งบรังกระจ่างใสสำหรับนะคะใครที่ปัญหาเรื่องสิวก็หมดความกังวลใจได้เช่นเดียวกัน รวมไปถึงนะคะยังชะลอนะคะความแก่ของเราได้อีกด้วย อีกทั้งนะคะยังช่วยเสริมสร้างนะคะสำหรับภูมิต้านทานของเรากันด้วยแหละค่ะ ตัวเลือกดีๆที่โบวี่แนะนำนะคะ เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ซองเท่านั้นนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าคืนผิวใสให้กับเราอย่างแน่นอนนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเขายังอุดมไปด้วยสารสกัดจากวิตามิน B นะคะ แล้วก็วิตามิน C และก็ยังเพิ่มเกลือแร่ให้ร่างกายของเราอีกด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้โบวี่จะมารีวิวนะคะ การดื่มได้อย่างง่ายดายให้ทุกคนได้ดูกันไปเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ดื่มง่ายขนาดนี้นี่เลยค่ะ ฉีกซองออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำเปล่าของเรา หรือว่าจะเป็นน้ำผลไม้ที่คุณชอบก็ได้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็คนนิดนึงนะคะ คนนิดนึง กลิ่นก็หอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดื่มเพื่อสุขภาพของเราในทุกๆวันกันได้เลยนะคะ อยากผิวสวยผิวใส ลองดูสิคะสำหรับตัว Lenez VitC Fruit Berry รับรองเลยค่ะว่าผิวของคุณนั้นจะคืนความสาวให้กับคุณอย่างแน่นอน ลองไปจัดกันดูนะคะ ดื่มง่ายมากเลยค่ะ